สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาฝึกจับคู่สนทนาในหน้าที่ เก้าสิบสี่ Number two Practice in pairs จับคู่ฝึกสนทนา A. Look at the clocks. Ask and answer with your partner. ดูภาพนาฬิกาฝึกถามและตอบคำถามเกี่ยวกับคู่ของตนเอง เขาจะมีนาฬิกามาให้ทั้งหมด เก้า ภาพ หลังจากนั้นนักเรียนนะคะจับคู่บทสนทนา แต่ในที่นี้นักเรียนสามารถฝึกพูดด้วยตัวเองเลยค่ะ นักเรียนสามารถเป็น A เป็น B ในคนคนเดียวกันได้ จำลองสถานการณ์นะคะว่าสองคนนี้กำลังคุยกัน คนแรกเขาถามว่า What time is it? What time is it? กี่โมงแล้ว ผู้ชายคนนี้ก็เลยตอบว่า It's three o'clock. It's three o'clock. ตอนนี้เวลาสามโมงแล้ว หรือมันเป็นเวลาสามโมง คำตอบนะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพนาฬิกาที่เขากำหนดมาให้ มีทั้งหมด เก้า รูปภาพ รูปประโยคคำถามคำตอบก็คือ What time is it? What time is it? ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอบ It's o'clock. It's o'clock ตรงนี้นะคะจะต้องเป็นตัวเลขคำว่า o'clock o'clock คือ ศูนย์ ศูนย์ น หมายถึงเข็มยาวเนี่ยชี้ตรงเลข สิบสอง เราจะใช้คำว่า o'clock หรือ ศูนย์ ศูนย์ น นั่นเอง ข้อที่หนึ่ง number one What time is it? เลขสามก็คือคำว่า three นักเรียนก็ต้องเติม three ลงไปก็คือ It's three o'clock. Number two What time is it? What time is it? กี่โมงแล้ว คำตอบคือ It's seven o'clock. ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงตรง หรือเจ็ดนาฬิกา Next. What time is it? What time is it? It's o'clock ก็คือภาพที่สามใช่ไหมคะสิบภาษาอังกฤษคือ ten. It's ten o'clock. นักเรียนก็ฝึกจับคู่สนทนาถามตอบกันไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงภาพนาฬิกาภาพที่ เก้า เลขหกภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย คือ six อ่ะถามคือ What time is it? What time is it? ตอบ It's o'clock. Is อะไรเอ่ย It's six o'clock. อ่าอันนี้คือคำตอบนะคะ นักเรียนจะต้องฝึกพูดให้คล่อง ต่อไปเรามาฝึกพูดทีละภาพกันเลยนะคะ What time is it? It's three o'clock.
What time is it? It's seven o'clock. What time is it? It's ten o'clock. What time is it? It's twelve o'clock or it's noon. What time is it? It's eleven o'clock. What time is it? It's two o'clock. What time is it? It's five o'clock. What time is it? It's eight o'clock. What time is it? It's six o'clock. โอเค สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า Thank you for watching. Bye.